สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกมาชวนทำนะคะ เมนูทำง่ายนะคะ แต่มีประโยชน์มากๆนะคะ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเรานะคะ และแก้โรคคนแก่นะคะ ปวดข้อต่างๆได้ดี นั่นก็คือถั่วเขียวต้มน้ำขิงนะคะ ซึ่งมีวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะนุกจะใช้ถั่วเขียวประมาณ250 กรัมนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำนะคะ ถั่วเขียวเนี่ยประมาณ3น้ำนะคะ เพื่อให้ฝุ่นมันออกให้หมดนะ จะได้ถั่วเขียวในลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต้มกันค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ถั่วเขียวเหม็นนะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราใช้ถั่วเขียวที่เราล้างไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มแบบนี้นะคะ มันจะไม่เละด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มกันนะ พอเดือดเนี่ยมันจะไม่เห็นไหมมันจะมีน้ำขาวๆนิดนึงนะคะ เราก็จะเอาออก เอาน้ำขาวๆฟองขาวๆอย่างนี้ออกนะคะ หลังจากนั้นหรี่ไฟต่ำเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ต้มต่อค่ะ ต้มต่อจนนิ่มนะคะ หรี่ไฟต่ำแล้วก็ต้มต่ออีกประมาณ20นาทีครบ20นาทีเพื่อนๆจะเห็นนะคะ ในส่วนของเขาเรียกอะไรนะน้ำเนี้ยเราดึงออกนะคะ แล้วเราก็ต้มดูว่า ตอนนี้เม็ดมันสวยหรือยังนะคะ ดูนะเราเอามาดูว่าเม็ดมันสวยหรือยังนะคะ แล้วก็นุ่มหรือยังนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำทิ้งนะคะ เพื่อที่จะต้มน้ำใหม่นะคะ ในส่วนของขิงกันค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะเทลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของขิงกันต่อนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของขิงแก่กันนะคะ เราจะใช้ขิงแก่เท่านั้นนะคะ เพื่อให้ได้สรรพคุณทางยาที่ครบถ้วนนะ ออกกันอย่างนี้เลยค่ะ ใครมีผู้สูงอายุทำให้ได้เลยนะคะ เมนูนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเบาหวานเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนเป็นน้ำตาลตัวอื่นนะคะ นี่กันนะคะ ประมาณ10แว่นนะ น้ำนะคะให้เดือดนะคะ และใส่ใบเตยลงไปค่ะ ประมาณ3ใบ นะคะ และขิงค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่เขาควบคุมน้ำหนักนะหรือคนที่เป็นเบาหวานแนะนำให้เป็นน้ำตาลหล่อหางกล้วยนะคะ ปุ๊บไปเลยค่ะ รอให้เดือดนะคะ แล้วนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะเตรียมถั่วเขียวนะคะที่เรา ต้มไว้เมื่อกี้แล้วก็เสด็จนะคะลงไป แค่นี้นะคะเราก็จะได้น้ำถั่วเขียวที่ใสนะคะและหอมใบเตยนะคะและมีคุณค่าทางยาครบเลยค่ะ ต้มต่อให้เดือดอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ
ค่ะหลังจากไปดูมาแล้วนะคะเราจะเห็นได้ว่าถั่วเขียวเนี่ยมีประโยชน์สำหรับคนแก่นะคะที่มีอาการนะคะปวดหลังปวดเข่าท้องอืดนะคะและยิ่งในช่วงอากาศชื้นนะคะจะช่วยแก้หวัดไม่สบายได้ดีนั่นเองค่ะซึ่งนะคะในถั่วเขียวต้มน้ำขิงนั้นได้ทั้งประโยชน์ของฟอสฟอรัสของจากถั่วนะคะและได้ความอบอุ่นจากร่างกายของขิงนะคะซึ่งขิงนะคะจะช่วยนะคะต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะคะและเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเราได้ค่ะซึ่งเราแต่แนะนำนิดนึงนะคะว่าให้ทานไม่เยอะนะคะวันหนึ่งสักถ้วยหนึ่งก็ได้นะคะเป็นอาหารนะคะ เพื่อสุขภาพที่ทำง่ายแสนง่ายและราคาไม่แพงค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนนะคะหวังว่าคลิปนี้ของเรานะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ